เอาครับบาร์บีคิวจ่าน๊อตครับ สนใจออเดอร์บนเขาไผ่ได้ครับ มาเลย มีลูกค้าออเดอร์ครับส่งเดลิเวอรี่บนเขาไผ่ครับ สุดยอด
เฮ้ยได้อยู่
ไปครับ หนทางในการส่งเดลิเวอรี่ บาร์บีคิวจ่าน๊อต บนเขาไผ่ สุดยอดสุดยอด โอ้ดูทางไง เพื่อนๆดูทางครับ โอ้โห
เอาได้เอาได้เอาได้
ไม่ธรรมดา
เฮ้ยไปโผล่ไหนเนี่ย
ซ้ายพี่ เฮ้ยเมื่อก่อนมันจอดกันตรงเนี้ย ไปเลย นี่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 ซ้ายนี่ โอ้โหดูทางครับ ลูกค้าก็ช่างสั่งนะครับแต่เราก็ยังส่งครับ
ไปไหนอ่ะ
อันนี้ยอดเขาไผ่ครับผม มีกูรูเส้นทาง นำมาครับ
สายพานก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
รถสายพานครับบาร์บีคิวจ่าน๊อต
แล้วเนี่ยไก่ป่า
โอ้โหตัวเดียวนี่นะ
ยังมีอีก
ลูกค้าสั่งไปแล้วครับส่งบาร์บีคิวกันต่อครับ <coughs> บาร์บีคิวซี่โครง บนเขาไผ่ โอ้ย อะไร นี่ครับเส้นทางที่เราจะ ลงไปส่งบาร์บีคิวซี่โครงครับโอ้โหลูกค้า ตายแล้ว ยอดเยอะด้วยต้องไปเก็บตังค์ ไปครับลุย
มันมันสูง
อันนี้คือบรรยากาศบนยอดเขาไผ่นะครับ ลูกค้าออเดอร์บาร์บีคิวจ่าน๊อต
นู่นน่ะ ฝั่งนู้นน่ะ น้ำตกอ่ะ
เราก็มาส่งให้ครับ
ผ่านอุปสรรคเยอะกว่านี้
โดยใช้สกูตเตอร์
X อะไรวะ
ที ดี เอ็กซ์
ที ที